สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ เหลือนิดนึงนะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่
เหลือนิดนึงก็เสร็จแล้วนะคะ FC นะคะ
ไปนะ หอบมาให้แน่น่ะ ใต้ท้องรถ
เอาฮบ เอาฮบไปไหน
ดึงไปได้ ไป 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 ดึงไปได้แล้ว พอแล้ว
ตอนนี้ลุงก็ผสมปูนทำบันไดขึ้นสวรรค์นะคะ
ได้แล้ว
ลุงก็ผสมปูนเองเลยนะคะ FC นะคะ
ไปฟังไป
เอา
ถูกไหมเนี่ยวิธีนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ นานก็ 3-4 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงได้เนาะลุงพันธุ์ อย่าลืมไอติมนะ ไอติมอ่ะ เอ้า น้ำไปไหนอ่ะ น้ำ อย่าแกล้งกัน ฟังอย่าแกล้ง
ใครปีน เล็กแกล้งเหรอ
ไม่ ทำไมอะ อะไรนะ อยู่ตรงนู้นวิ่งไปเลยเหรอ
เล็กหายตัวไปทำไม
เป็นใบหมูเป็นใบตับ นะ ปูนบ่
เนี่ย ตรงพี่เนี่ย อะไรเหรอ ต้นไม้จะล้ม
มีอยู่ห้องบ่ มาแล้ว
โอ้ my god
ไอ้ฟาง
มาลูกมา
เราอยู่นี่ น้ำงอนแล้วอ่ะ เปียกเลย
<laughs>
เสาเอาไปใส่
อบฟางไว้เหรอ เพิ่งรู้นะ โอ้ย ก็มีฟางเยอะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ FC นะคะ นี่นะคะ โอ้ฟางเต็มถุงเลยเด้อ FC ฟางเต็มถุงเสื้อเลยนะคะ เกือบเอากลับบ้านไปด้วยแล้ว เยอะเลยนะคะเต็มถุงเสื้อสองข้างเลยนะคะ เกือบเอาไปปั่นเครื่องแล้วนั่นนี่
นะคะส่วนฝั่งทางนี้ก็ เอาฟางใส่ เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ตีหลักเป๊กเพื่อกัน ไอ้นี่ กันสายยางที่จะพันสายยางนะคะ
โอ้
ก็ฟางแล้วก็
อยู่แล้ว
หายไป
ก็เสร็จแล้วนะคะ
เพราะว่ากันไม่ให้มันแห้งเร็วนะคะ
ต้นดอกไม้นะคะพอรดน้ำนะคะต้นดอกไม้ก็จะไม่แห้งนะคะ
มันจะได้ชุ่มฉ่ำทั้งวันนะคะเวลา
ชุ่มชื้นนะคะดอกไม้ก็จะได้สวยนะคะพอ
ฟางมันเปื่อยมันก็จะเป็นปุ๋ยไปเลยนะคะ
ฟางเปื่อยฟางก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ ทำให้ดอกไม้สวยอีกนะคะนี่นะคะ
แม่ดาก็กำลังรดนะคะรดน้ำต้นไม้นะคะ
เข้าเต็มกระเป๋าเสื้อเลย
ต้นไม้แทนนะคะ แทนพ่อเปานะคะพ่อเปายังไม่มานะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
ก้อนเป็นโพนะ
ไปวางนี่หน่อย ฝั่งทางโน้นนะคะ ฝั่งทางโน้นมีคนก็เคลียร์นะคะ
ตอกเพื่อไม่ให้สายยางมันดึงเข้าไปในร่องนะคะ
ถนน เรียบนะคะเนื่องจากว่าเราเอา
ถ้าไม่งั้นสายยางมันจะเข้าไปถูกต้นไม้ดอกไม้หักนะคะ FC นะคะ
นั้นเนาะ เราไปเทจากตรงนั้นแล้วทีนี้เขาก็เลยกอง ที่ริมถนนนะคะ ทีนี้ลุงก็เทถนนให้มันเรียบๆนะคะ จ้ะ ก็ตอนนี้เราก็ ลุงก็ปรับพื้นที่ให้มันเรียบๆ
ทางนี้ก็จะปูบันไดนะคะ นี่นะคะ ทางนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ พ่นสีจะเสร็จแล้วนะคะ FC นะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สมร ชาแนลด้วยนะคะ คลิปผสมผสานนะคะ หลายอย่างเลยนะคะ
ให้มันถนนมันเรียบกัน